สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเหลาดินสอกบเหลาดินสออัตโนมัติรุ่น OPP กบเหลาดินสออัตโนมัติรุ่นนี้นะคะ เริ่มจากการใส่ถ่านเลยค่ะ นำนิ้วหัวแม่มือนะคะ ดันลงมาด้านล่าง เพื่อที่จะเปิดฝาด้านหลังสำหรับใส่ถ่านค่ะ ใช้ถ่านอังคาไลน์ สอง เอ ทั้งหมด สี่ ก้อนนะคะ ใส่ลงไปตามขั้วบวกขั้วลบเลยนะคะเสร็จแล้วนำฝาหลังปิด ดันขึ้นไปตรงๆเลยค่ะ ส่วนเราจะนำเศษดินสอออกนะคะ จะเป็นส่วนใสๆด้านหน้า ใช้นิ้วหัวแม่มือแล้วนิ้วชี้ บีบ เพื่อที่จะทิ้งเศษดินสอค่ะ ใส่กลับเข้าไปนะคะ โดยการบีบกลับเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเหลาดินสอกันนะคะ ใช้ดินสอ ใส่ลงไปในช่องนะคะ กดดินสอลงไปค่ะเหลาลงไปนะคะ ให้แหลม แค่นี้เราก็ได้ดินสอแหลมๆไปใช้แล้วค่ะ